ทำงานได้ตามปกติแต่ไม่ได้รับความสะดวกเหมือนเดิมเป็นอันตรายสาหัสหรือไม่ครับ สวัสดีครับพบกับรายการสองนาทีมีสาระกับสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law นะครับในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจธรรมดากับทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสซึ่งแน่นอนครับอันตรายสาหัสเนี่ยก็ต้องระวังโทษที่สูงกว่าได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจธรรมดาแน่นอนอันตรายสาหัสเนี่ยมันมีอาการอยู่อาการหนึ่งที่น่าสนใจครับคือประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่ายี่สิบวันขึ้นไปครับก็เลยมีคดีขึ้นมาคดีนึงครับเป็นกรณีที่ตัวผู้เสียหายเนี่ยมีอาชีพค้าขายผลไม้ผู้เสียหายก็สามารถไปขายผลไม้ได้ตามปกติแหละแต่ในการยกผลไม้เนี่ยจากเดิมผู้เสียหายยกได้ยี่สิบลูกต่อวันเหลือยกได้แค่สี่ลูกต่อวันคำถามคือไอ้จากการทำร้ายที่ทำให้ผู้เสียหายยกผลไม้ได้เหลือสี่ลูกต่อวันเนี่ยมันเป็นอันตรายสาหัสประเภทประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่ายี่สิบวันหรือเปล่าศาลฎีกาบอกครับว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยยังสามารถไปขายผลไม้ได้เป็นแต่เพียงไม่ได้รับความสะดวกเท่าเดิมเท่านั้นครับในการที่ยกผลไม้ได้น้อยกว่าเดิมเนี่ยแบบนี้เรายังไม่เรียกว่าเป็นอันตรายสาหัสประเภทประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่ายี่สิบวันขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นศาลฎีกาจึงพิพากษาว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจธรรมดาเท่านั้นครับไม่ใช่อันตรายสาหัสเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายสาหัสประเภทประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่ายี่สิบวันขึ้นไปจะต้องทำงานปกติไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่แต่เพียงเกิดความไม่สะดวกเท่านั้นครับก็ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะครับ